รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณพวงเพชรชุนละเอียด
อ่าค่ะ
เมื่อวานอยู่ที่เวียดนาม
ค่ะ
ดานัง
ค่ะ
เขาไป
ท่านไปประชุมเหมือนกัน
ประชุมรัฐมนตรีสารนิเทศอาเซียนครั้งที่ 16 ครับ
ค่ะ แล้วก็เพื่อที่จะส่งมอบตำแหน่งประธานให้กับทางเวียดนามด้วยนะคะ โดยคุณพงเพชรค่ะ บอกว่าจากการพัฒนาของเทคโนโลยีประเทศไทยนะ จึงได้มีการให้ความสำคัญกับการพัฒนาประชาคมอาเซียนด้วยแนวคิด 3I คุณ
ฮะ
3I ที่ว่าเนี่ยนะคะก็คือ informative หรือการให้ข้อมูลความรู้ที่เป็นประโยชน์ค่ะ intelligent ก็คือการพัฒนาให้คนนั้นนะมีความฉลาดเท่าทันสื่อนะ
ครับ
ไม่โดนสื่อหลอกนะคะ
อืม
และสุดท้าย I สุดท้ายก็คือ inclusive ค่ะ ก็คือการส่งเสริมในเรื่องของข้อมูลข่าวสารให้เข้าถึงทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัย
ฮะ
ประชาชนจะได้รู้เท่าทันสื่อให้มากขึ้น ขณะเดียวกันนะคะ ในที่ประชุมเนี่ยยังมีการสนับสนุนปฏิญญาดานังด้วยนะคะในเรื่องของสื่อ
ครับ อืม
จากข้อมูลสู่ความรู้สำหรับอาเซียนที่มีความยืดหยุ่น แล้วก็ตอบสนอง มีเป้าหมายให้สื่อเนี่ยนะต้องมีบทบาทในการขับเคลื่อน ให้พลเมืองอาเซียนเนี่ยมีภูมิรู้ มีความรู้เท่าทันทำให้ประชาชนนั้นรู้จักคิดวิเคราะห์และแยกแยะค่ะ ว่าข้อมูลนั้นเนี่ยมันจริงหรือมันเท็จแค่ไหนนะคะ
ครับ
และนอกจากนี้นะคะ คุณเหงียนแทนลำนะคะ ก็คือท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสารนิเทศ และการสื่อสารเวียดนามเนี่ยท่านบอกว่าเชื่อนะว่าประเทศสมาชิกเนี่ยจะร่วมมือกันเพื่อที่จะให้ทำทุกอย่างให้บรรลุเป้าหมายสูงสุดในการสร้างอาเซียน ให้มีความยืดหยุ่นปรับตัว แล้วก็พร้อมที่จะตอบสนองต่อความต้องการในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารนะคะ